สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ REXY TV นะฮะ วันนี้ก็จะมี stop motion หรือว่าหรือไม่ก็พรุ่งนี้นะฮะ ผมก็จะทำ stop motion Indominus Rex นะฮะ สู้กับ T-Rex ทุกตัวเลยนะ เชียร์ตัวไหนคอมเมนต์มาเลย แล้วก็มีบลูด้วยนะที่ออกศึก บลูก็จะอยู่ทีม T-Rex อะนะ คือผมว่า จะทำแบบ Indominus Rex โหดหน่อยนะ ก็ผมก็ตกแต่งมันอะรอยแผล เนี่ยเห็นปะรอยแผล นะครับ ก็ตรงขาด้วย ด้านนี้ด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้จะเละเทะ นะฮะก็ ก็ตรงบักนะฮะ ก็เอามา มีมีรอยแผลตรงนี้ ตรงปากตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะ ก็ตรงนี้ ตรงขามีไหม ตรงขาสังเกตดีก็จะมีนะฮะ แล้วก็ T-Rex ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะมีรอยแผลเช่นกันนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่นะ แล้วก็ตรงจมูกนี่ ก็ตรงหางด้วยปะอืม ใช่ไหมนี่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ อ่ะแล้วก็ T-Rex ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ ก็ดูไปแล้ว ก็จะมีรอยแผลตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรง ด้านนี้ก็จะมีรอยแผลตรงหาง แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลย ผมกำลังจะดูอันนี้อยู่นะ แล้วก็ T-Rex ปี สองพันสิบห้า นะครับ หรือว่า Rexy ก็จะมีรอยแผลตรงนี้นานแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็จะเห็นเนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ ไอ้ตรงสีน้ำเงินที่มันเลอะๆเป็นคราบเลือดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ขีดสามขีดนะฮะ แต่ทุกคน แล้วก็ตรงมือนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำรอยแผลให้บูด้วยนะครับ แต่ผมจะไปหาปากกามาก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย